สวัสดีค่ะ ทุกๆคนที่ติดตาม มายเลิฟเจเจ 598 Channel นะคะ สวัสดีทุกท่านที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปนะคะ คลิปนี้ก็เป็นการนั่งรถสองแถวนะคะ ออกจากซอยหมู่บ้านที่อยู่นะคะ แล้วทีนี้ก็จะไปผ่านตรงที่ลุงพลกินอาหารบ้านครกไม้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าห่างจากซอยหมู่บ้านที่ มายเลิฟเจเจ อยู่เท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ก็คือจะถ่ายให้เห็นตรงที่ลุงพลป้าแตนมานั่งกินข้าวตอนกลางคืนในวันที่มากรุงเทพกันนะคะ ทุกคน อันนี้ก็คืออู่รถที่ มายเลิฟเจเจ เป็นซอยเข้าบ้านนะคะ ทุกคน ออกแล้ว อันนี้โลตัสค่ะ ไปกันเลย เดี๋ยวก็จะเห็นนะคะทุกคนเนาะ
บริษัทไปเขาใหญ่มา
มายเลิฟเจเจไม่มีรถค่ะ ต้องนั่งสองแถวอย่างเดียวนะคะทุกคน เสียงก็จะดังหน่อยนะคะทุกคน ทนฟังเสียงดังหน่อยเด้อ อู้ อันนี้หมู่บ้าน ค่ะ ตรงนี้ไปก็ใช่แล้วค่ะ นี่แหละค่ะ ครกไม้นะคะทุกคน ไทยลาวนะคะ บ้านครกไม้ไทยลาวนะคะทุกคนนะ เพราะว่ามายเลิฟเจเจจะไปตลาดค่ะทุกคน เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เพราะเสียงรถมันดังเนาะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ